ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบ กวนะครับ การขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมในในระดับภาคี วิศวกร นะครับคู่มือเตรียมสอบ กวเล่มนี้ก็เป็นรายวิชาการเขียนแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับหรือ Computer Programming นะครับซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานนะครับที่ทุกสาขาต้องสอบ นะครับก็คือบังคับให้สอบนะครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบ กวเล่มนี้กันนะครับ ครับโจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่หน่วยความ ข้อใดไม่ใช่หน่วยความจำคอมพิวเตอร์ นะครับมาดูตัวเลือกกัน นะครับคำตอบข้อที่หนึ่ง นะครับ random access memory ตัวเลือกที่สองนะครับ read only memory นะครับตัวเลือกที่สาม นะครับ hard disk ตัวเลือกที่สี่ basic input output system นะครับหรือ BIOS นะครับ Random Access Memory ก็คือ RAM นะครับ Read Only Memory ก็คือ ROM นะครับตัวเลือกที่สาม Hard Disk ตัวเลือกที่สี่เนี่ยเป็นประเภท BIOS นะครับก็มาดูลักษณะการอธิบายนะครับ ครับหน่วยความจำหลักนะครับหรือ Main Memory Unit เนี่ย สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะครับก็คือหน่วยความจำหลัก นะครับแบบอ่านได้อย่างเดียวก็คือ read only memory หรือ ROM นะครับแสดงว่า ข้อที่สองเนี่ยครับ เป็นหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ นะครับ แล้ว ประเภทที่สองนะครับก็คือเป็นหน่วยความจำหลักแบบแก้ไขได้นะครับก็คือ Random Access Memory ก็คือ RAM นะครับเป็นหน่วยความจำหลัก นะครับก็ดังนั้นคำตอบข้อที่หนึ่งนี้ก็ ใช่นะครับก็คือ Random Access Memory นะครับหรือ RAM นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับโดยทั่วไปนะครับจะใช้เก็บข้อมูลที่ไม่ต้องมีการแก้ไขอีกแล้วเช่นโปรแกรม BIOS นะครับ BIOS Input Output System นะครับ หรือเฟิร์มแวร์นะครับที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ ใช้เก็บ โปรแกรมการทำงานสำหรับเครื่องคิดเลขนะครับใช้เก็บ โปรแกรมของคอมพิวเตอร์ นะครับที่ทำงานเฉพาะด้านเช่นในรถยนต์ นะครับที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมวงจร นะครับควบคุมในประเภทพวกเครื่องซักผ้านะครับเป็นต้นนี่คือคือคือยกตัวอย่าง นะครับก็คือแสดงว่าไอ้ตัวตัวเลือกที่สี่เนี่ย Basic Input Output System หรือ BIOS เนี่ยก็ ถือว่าเป็นหน่วยความจำ ของคอมพิวเตอร์ นะครับดังนั้นข้อที่ ไม่ใช่นะครับก็คือข้อที่สามฮาร์ดดิสก์นะครับตัวเลือกที่หนึ่งแรม อ่าใช่ ROM ใช่นะครับ BIOS นี่ใช่ นะครับแต่ตัวเลือกที่สามเนี่ยฮาร์ดดิสก์เนี่ยไม่ใช่ นะครับแล้วก็มาดูอ่า อ่าเฉลยกันนะครับ อ่าเฉลยข้อนี้ก็คือ ข้อที่ สามนะครับข้อใดไม่ใช่หน่วยความจำ คอมพิวเตอร์ นะครับก็คือตอบข้อที่สามก็คือฮาร์ดดิสก์ นะครับ ครับในคลิปถัดไปเราก็ มาติดตามดูโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกว วิชาพื้นฐานนะครับ พื้นฐานวิศวกรรมในรายวิชาการเขียนแบบโปรแกรม คอมพิวเตอร์ นะครับว่าจะมี การเฉลยลักษณะแบบใดนะครับมีการอธิบายแบบใดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ